สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Garage จรัญ34นะครับวันนี้นะครับลูกค้านะครับ Honda Click 160นะครับมาเปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับไฟหรี่สีแดงนะครับผมบอกเลยว่าโคตรปีศาจอันนี้เราก็ใส่ไฟเลี้ยวไปนะครับนี่ถ้าเป็นไฟวิ่งแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่าหลังจากปิดไฟเลี้ยวจะเป็นไฟหรี่แบบนี้สีแดงนะครับโคตรแรงนะครับแซงแมงวันนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเนี่ยใส่อะไหล่ไปคร่าวๆนะครับไล่น็อตไทเททั้งคันนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของการเซ็ตโช้คหน้านะครับผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรสุดนะครับผมในส่วนของโช้คเป็น YSS นะครับผม G Sport นะครับผมตัวท็อปนะครับตัวแรงประจำจรัญโซนบางกอกน้อยบอกเลยว่าคันนี้นี่อย่าให้ไปเจอที่ไหนนะครับแซงยับนะฮะโอเคนะตัวนี้ตัวไฟเลี้ยวนะครับผมรวมติดตั้งเบ็ดเสร็จนะครับราคา320 บาทนะครับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ใส่กับ Honda ได้ทุกรุ่นนะครับที่ยังมีเบ้านะที่มันมีเป็นเบ้าแบบนี้นะครับผมถ้าเป็น PCX จะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ในตัวแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถสอบถามมาก่อนได้อยากจะใส่รุ่นอื่นหรืออยากจะใส่แปลงก็มาสอบถามไว้ที่หน้าร้านได้นะครับผมโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับเจอกัน